จ้า สวัสดีจ้า ยายพามาตากข้าว ย่าง ย่างเตะเอา ทันได้กินฮอดข้าว พี่น้องป้องปายเอ้ย ผมก็สิเห็นแดด ก็เลยอยากเตะใส่แดดจักหน่อย ถ่ายซื่อๆนี่บ่เห็นเดะนี่ แดดของก็ออกเดี๋ยวนี้ล่ะวะแดดก็ได้ เตะให้มันเป็นคลองซั้นเพิ่นว่า แดดกับลมสิได้เข้าไปมันสิได้แห้ง มื้อวานนี่มันท้อนไว้ วันนี้ก็มายายแล้วมันก็เลยโดน พี่น้องเพิ่นก็มายายซอยอยู่นั่นล่ะ พี่น้องป้องปายก็ได้ ยายซอยกัน มันหนาได้มาเอาออกอีก เออ เอาแห้งแห้งแดดออกมา ให้ได้แห้งให้ได้กู้ดู เทิงมันหนาเทิงเอาลานออกมา ยายออกอีก เคลียร์ออกใส่อั่น แดดก่อน ผมก็สิเห็นแดด เข้าห่มเด้อ เข้าห่มเด้อ บ่ตกดอกเพิ่นก็สิเหลือโตนลูกหลานอยู่นั่นล่ะ อดเอาซะก่อน อย่าเคิ้มตกเถาะ เตะใส่แดดจักหน่อยก่อน พี่น้องเอ้ย แดดบ่แม่นบ่ร้อนเดะนี่พี่น้อง แดดคักแดดแน่ แดดโพดแดดโพ ก็ดีแล้วล่ะว่าสิได้แห้ง ก็อยากให้แดดนี่ล่ะ ร้อนก็เว้าไปซื่อซื่อดอกแต่ว่าอยากให้แดด ข้าวสิได้แห้งเตะใส่แดดใส่ลม ไป โอ้หม้องนี้มันหนาอยู่ตั่วนี่ หม้องนี้แต่ว่ามันหั้นได้เอาออกแล้วไคอยู่ อืม ฮะ อิหยัง เออเออ อย่าวีนหัวเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างวนไปวนมาอยู่ เฮ้ย แดดแดดให้แดดแหน่ถอน
ไปตากเขาใส่
อ้าวแดดแดด แดดมาบ่ฮ้อนดอก แดดจ้าแดดจ้า บดแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี่เพิ่นให้ยาย อันหมดมื้อนี้เพิ่นก็มายายออกซอยอีกเอาเอายายไปใส่ร้านใหม่แหม เออมันหนา บ่ถูกแดดหมด เจ้าใหม่ก่อน เตเป็นห้องไว้แล้วล่ะแดดออกมา ลมทาง ลมทางลมทาง ฟังเสียงเศร้าโลดพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเศร้า อืมไคแหน่น้อยหนึ่งแล้ว เออ คันจั่งส่ำนี้ก็ไคอยู่เดะเนาะ ต้องตากนำไหล่ถนนก็พองนั่นล่ะ บ่ตากก็บ่ได้อดเอาผู้แล่นรถก็ได้ เออ ว่าลม ลมลมลม เออ อืม ตากนำไหล่ถนน เป็นปูนก็สิไคอยู่แต่ว่าอยู่เทิงในอั่น พู้นมันน่ะเป็นดินแต่ก็ เป็นดินก็อั่น ไคอยู่ดอกว่า ถ้าแม่นว่ามันแดดก็ได้ แดดจั่งมื้อวานนี้ก็บ่เหลือแล้วเด้อ คันแดดให้หมดมื้อมื้ออื่นก็พอเอาขึ้นบ้านแล้วบ่แดดอยู่ดอกเพิ่นเหลือโตน แต่ข้าวอั่น <laughs> รถ รถ รถเกี่ยวบ่เห็นข้าวไร่นั่น บ่คิดว่าสิออกไปเนาะ ก็ยังออกไปเห็นเนาะเพิ่นดีอยู่ก็ยังว่าแล้วเพิ่นก็สิว่าอั่น ข้าวไร่นั่นสูบ่เกี่ยวเอาติไปเบิ่งดูก็สิว่าล่ะ เขาก็เลยเกี่ยวให้แล้วล่ะ เพิ่นเป็นห่วงเราอยู่ รักสมรักษาก็ได้อันใดก็ได้ อืม โอ้แดดกำลังมาพี่น้องป้องปาย กำลังมีแดดมีลมโอ้แห้งซะนะ สิได้เข้าไปเคลียร์ข้าวเจ้าอยู่บ้านอีกเด้บัดนี้ เออ เคลียร์นี่แล้วแล้ว จ้าขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทั้งหลายเด้อ ยายก็ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความโชคดี ปลอดภัย ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี กินข้าวแซ่บสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า จ้า